สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewVeerachai พอดแคสต์ในวันนี้ครับ วันนี้ผมมีหัวข้อสำคัญที่จะช่วยให้ทุกคนพัฒนาสมองและชีวิตตัวเองได้มากขึ้น นั่นก็คือ ห้า นิสัยทำลายสมองที่หลายคนอาจจะมองข้าม และแน่นอนครับผมจะไม่เพียงแค่บอกว่ามันคืออะไร แต่ยังมีวิธีแก้ไขที่จะช่วยคุณปรับสมองให้ทำงานได้เต็มที่ เคยรู้สึกไหมครับว่าบางวันสมองก็ไม่ค่อยมีพลัง หรือไม่ค่อยมีสมาธิทำงานที่สำคัญสำคัญเลย นั่นอาจเป็นเพราะนิสัยที่เราสะสมมาโดยไม่รู้ตัวครับ ในตอนนี้ผมเลยจะพาทุกคนไปทำความเข้าใจว่านิสัยอะไรบ้างที่ทำร้ายสมองของเรา และเราจะเปลี่ยนแปลงมันได้ยังไง เพื่อให้สมองของเราทำงานได้เต็มที่ที่สุด พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ นิสัยที่หนึ่งครับ การผัดวันประกันพรุ่งโดยเฉพาะในตอนเช้า คุณเคยตื่นมาแล้วหยิบมือถือดูโซเชียลมีเดียก่อนหรือเปล่าครับ ถ้าเคยคุณไม่ใช่คนเดียวแน่ๆ ปัญหาก็คือเมื่อเราตื่นขึ้นมาแล้ว เริ่มวันด้วยการเสพสิ่งที่ไม่จำเป็นหรือไม่เป็นประโยชน์ มันทำให้เราฝึกสมองให้ทำงานช้าลงและทำงานได้ไม่เต็มที่ครับ ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าทุกเช้าคุณตื่นมาแล้วเริ่มทำสิ่งที่สำคัญทันที เช่นเขียนแผนงานประจำวันประจำสัปดาห์ หรือเลือกทำงานที่ท้าทายที่สุด สมองของคุณจะถูกปรับเข้าสู่โหมดลุยมากกว่าการผัดวันประกันพรุ่งครับ นิสัยที่สอง การเสพสื่อมากเกินไป เราอยู่ในยุคที่การเข้าถึงข้อมูลทำได้ง่ายมาก แต่ปัญหาก็คือข้อมูลเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นข้อมูลที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ครับ ลองนึกถึงการกินอาหาร ถ้าคุณกินแต่อาหารที่เป็นจังก์ฟู้ด สุขภาพของคุณก็จะแย่ลงในระยะยาวแน่นอน ก็เช่นเดียวกันกับสมองครับ ถ้าคุณเสพข้อมูลที่ไม่มีคุณค่า สมองของคุณก็จะถูกปรับให้คิดอย่างไม่มีมาตรฐาน ผมขอยกตัวอย่างในชีวิตประจำวันนะครับ ทุกวันนี้เราเข้าถึงโซเชียลมีเดียกันได้ทุกที่ทุกเวลา แค่เปิดแอปก็รู้ได้แล้วว่าใครทำอะไรอยู่บ้าง แต่นี่กลับทำให้สมองของเราเสพข้อมูลที่ไม่เป็นประโยชน์ครับ สุดท้ายเรารู้สึกว่าเรายังไม่พอ ทั้งที่เราได้เสพข้อมูลไปมากแล้วก็ตาม แทนที่จะเสพข้อมูลอย่างไร้ทิศทาง ลองปรับเปลี่ยนไปเสพสื่อที่เป็นประโยชน์อย่างการอ่านหนังสือ หรือเลือกสื่อที่มีคุณภาพมากขึ้นดีกว่าครับ นิสัยที่สาม ทำหลายอย่างพร้อมกันเกินไป หลายคนอาจคิดว่าการทำงานหลายอย่างพร้อมกันหรือที่เราเรียกว่า multitasking ทำให้เราทำงานได้มากขึ้น แต่ในความจริงแล้วมันทำให้สมองของเราสูญเสียพลังงาน และโฟกัสได้ไม่เต็มที่ครับ เคยไหมครับที่ทำงานอยู่ดีๆ แล้วต้องหยุดทำเพื่อไปตอบอีเมล หรือรับโทรศัพท์ สมองของเราก็ต้องใช้เวลาและพลังงานในการเปลี่ยนโฟกัสมา สุดท้ายทำให้เราไม่สามารถทำงานหลักได้อย่างเต็มที่ ทางออกก็คือให้เราเลือกทำสิ่งที่สำคัญเพียงอย่างเดียวในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นครับ สมองของเราจะทำงานได้ลึกและมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ นิสัยที่สี่ คือการตั้งเป้าหมายที่เล็กเกินไป หรือบางคนก็ไม่มีเป้าหมายเลย หลายคนอาจจะใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน หรือถ้ามีก็เป็นเป้าหมายที่เล็กและไม่ท้าทาย สมองของเราจะทำงานเต็มที่เมื่อเราตั้งเป้าหมายที่ท้าทายตัวเองครับ ตัวอย่างง่ายๆคือ ถ้าคุณเป็นพนักงาน และตั้งเป้าหมายแค่รอเงินเดือนเดือนต่อไป สมองของคุณก็จะทำงานตามเป้าหมายแค่นั้น แต่ถ้าคุณตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า คือการเลื่อนตำแหน่งภายในปีนี้ สมองของคุณก็จะเริ่มค้นหาวิธีและโอกาสใหม่ๆ เพื่อช่วยให้คุณไปถึงเป้าหมายนั้นครับ นิสัยที่ห้า เร่งรีบมากเกินไป หลายคนใช้ชีวิตแบบเร่งรีบ คิดว่าถ้าทำได้มากๆ ก็จะสำเร็จได้เร็วขึ้น แต่ในความจริงแล้ว การหยุดและทบทวนตัวเองบ้างก็เป็นสิ่งสำคัญมากกว่าครับ การหยุดทบทวนช่วยให้สมองของเราติดตามความก้าวหน้า และมองเห็นโอกาสใหม่ๆ การวิ่งเร็วเกินไปอาจทำให้เราพลาดโอกาสสำคัญสำคัญได้นะครับ ลองใช้เวลาในแต่ละสัปดาห์อาจจะเป็นสิ้นสัปดาห์ก็ได้ครับ เพื่อทบทวนสิ่งที่ทำไปในช่วงที่ผ่านมา และวางแผนในสิ่งที่ควรปรับปรุง มันจะช่วยให้คุณเติบโตและประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าการเร่งรีบโดยไม่มีการทบทวนใดๆเลย และนี่ก็คือ ห้า นิสัยที่อาจทำลายสมองของเราโดยไม่รู้ตัว แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือวิธีการแก้ไขเพื่อให้สมองของเราทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ และนำเราไปสู่ความสำเร็จในชีวิตครับ จำไว้นะครับว่าการเปลี่ยนแปลงนิสัยเล็กๆน้อยๆ อาจจะดูเป็นเหมือนเรื่องยากในตอนแรก แต่ถ้าเราตัดสินใจเริ่มตั้งแต่วันนี้ สมองของเราก็จะค่อยๆปรับตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้นเอง คุณมีอำนาจครับที่จะเลือกวิธีที่คุณจะใช้กับสมองของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกมันให้เข้มแข็ง หรือปล่อยให้มันถูกทำลายไปเรื่อยๆ ทุกอย่างอยู่ที่คุณเองครับ หวังว่าเนื้อหาวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนได้ลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เพื่อสร้างเส้นทางใหม่ที่ดีกว่าเดิม ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า วันนี้สวัสดีครับ